Morning ทุกคน Guten Morgen วันนี้หมอกเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูหมอกเดี๋ยวนะเปิดหน้าต่างก่อน ก็คือว่าวันนี้ลูกอยากกินไอติมฉันแช่ไอ้นี่ไว้แหละ เรียกอะไรวะ Brombeeren อะ ราสเบอร์รี่แต่ว่า มันเข้มมากเลยนะ มันจะเป็นสีดำๆ แล้วก็อีลูกนี้ที่สวนฉันแช่ไป2ถุง แล้วก็มีเชอร์รี่ แช่ freeze ไว้เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นไอติมนะวันนี้หมอกหนามาก อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเล่นกับอีลูกเล็กๆเนี่ยนะ ที่สวนเราเอง แต่ว่าอีเชอร์รี่อ่ะฉันซื้อมาตอนที่ แถวบ้านมันจะมีงาน Cherry Fest ใช่ไหม Cherry Festival ทุกปีเลยนะ ช่วงประมาณมิถุนากรกฎานี่แหละ โลละ 10 ยู ฉันว่าไม่แพงนะ เพราะลูกมันใหญ่มากเลย ฉันจะเทียบให้เธอก็ไม่ได้นะ เพราะว่า อันนี้ฉันซื้อมาลูกใหญ่มาก แถวบ้านที่เก็บฟรีก็มีนะ แต่มันก็จะเล็กกว่านี้ครึ่งครึ่งเลย นี่เธอดูความใหญ่ของมัน ใหญ่มาก อร่อยด้วย นั่นแหละทำใส่เข้าไปเลย ฉันซื้อมาประมาณ3โล ฉันก็แช่ห้องฟรีซไว้ โอเค จะปั่นแล้วนะ ฉันจะเทแล้วนะ ดูนะ นี่ ฉันรูดออกมาอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ยนี่ทำอย่างนี้ใช่ปะมันก็เหมือน ก้อนไอศครีมเลยนี่ขนาดใช้ช้อนธรรมดาดูสิ นี่กลมๆโปะไปเลย2ก้อนแล้ว เอารูดรูดรูด 3ก้อน อือหือ พอ นี่นะ เสร็จแล้วจ้ะ3ก้อน นะเป็น3ก้อน วิตามินซี เสร็จแล้วเอาไปเสิร์ฟลูกก่อน
อร่อย
มันเปรี้ยวไปไหม มันรสชาติเป็นไง
ได้
เปรี้ยวๆเค็มๆ อร่อยเหมือนที่ไปกินที่ซูเปอร์มาร์ทไหม
กว่า
โอ้โห เป็นไงล่ะ